เอ่อจริงๆตั้งใจจะเอ่ยถึงชื่อพระเอกนางเอกเรื่อง Winter Love Song นะฮะแต่ลืมชื่อเพราะเป็นภาษาเกาหลีกำลังจะบอกว่าผมไม่ได้คุ้นเคยประเทศเกาหลีนะฮะแต่ผมก็มาที่นี่ได้นะฮะเอ่อจริงๆแล้วที่นี่บรรยากาศดีมากแล้วก็คนไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ที่ผมพูดคำนี้เนี่ยจะได้บอกว่าถ้าคุณยังไม่มาเนี่ย คุณก็ต้องมาให้ได้เพราะวันนี้เพื่อนๆคุณมาที่นี่กันหมดแล้วนะครับสนใจจะมาเที่ยวที่เกาะนามินะฮะประเทศเกาหลีใต้นะครับผมจะบอกเคล็ดลับให้ให้ add ไลน์ ไอ ดี มานะครับอย่ามัวแต่คอมเมนต์คอมเมนต์บ่นนู่นบ่นนี่นะครับไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ตังค์ด้วยนะฮะไม่ได้มาเที่ยวด้วยอยากมาเที่ยวฟรีอยากได้ตังค์นะครับอยากมีรายได้จากการเล่น Facebook เล่น ไลน์ นะครับ add ไลน์ ไอ ดี อยู่ข้างบนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณมาและจะบอกเคล็ดลับก่อนว่าจะมายังไงครับ ไว้คุยกันนะครับ
오, 완전 똑 닮았네. 최지현을 한번 보자 얼마나 닮았나.